สวัสดีครับ คุณกำลังรับชม jakrawat TV นะครับผมอยู่ในช่วงทำอะไรพ่อ แบ่งครึ่ง <laughs> ไม่ใช่ครับปั้นรูปหัวม้านะครับ นี่พ่อจะทำแบบอะไรนะพ่อแบบยังไง
แบบหล่อม้า
แบบหล่อม้า นะ
แบบยางพารา
อ๋อ
ยางพารา CR
นี่ครับยางพาราก็คือตัวนี้นะครับนี่ยางพารา CR ใช่ไหมพ่อนี่แหละ
พารา CR
ครับผมนี่สั่งมาจากประเทศไทยเรานี่แหละนะครับถ้าอยากรู้อยากทราบก็ จะแปะลิงก์ไว้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้กำลัง แบ่งครึ่งของม้านะครับม้านี่ก็เป็นรูปปั้นดินน้ำมันนี่แหละครับก็ไม่มีอะไรมากครับโครงสร้างก็โฟมนี่แหละใช่ไหมพ่อโครงสร้างก็ ใครทักมาเนี่ย
ปั้นด้วยดินน้ำมัน
ครับ ก็กว่าจะทำเสร็จก็20 ปีนะครับ <laughs> กี่เดือนพ่อประมาณ3 เดือนนะครับแบ่งครึ่งแล้วก็จะลาดยางนะครับ อะไรคือลาดยางก็ลาดยางนั่นแหละนะครับนะ ช่วงนี้ก็กำลังแบ่งครึ่งของม้านะครับนะแบบจะเป็นตัวหล่อเป็นตัวแม่แบบนะครับ ทำเสร็จแล้วก็มังออกนะครับมังออกทำไมก็ไม่รู้นะ นี่ก็พอก็เอาไม้บรรทัดมาทาบนะครับกำลังเพราะว่า ยากนะครับนี่ ดูทรงแล้วแบ่งครึ่งโคตรยากนะครับ นะ กำลังเล็งครับ
โอ้โห รางวัลของรางวัลเชฟโรเล็กผู้รถยนต์รางวัล
<laughs> อ๋อ อยู่โรงเรียนเขาแข่งกีฬาใช่ไหมพ่อ นั่นแหละ
รางวัลที่หนึ่งกีฬาสีรถยนต์เชฟโรเล็ก
<laughs> สี่ประตูเลยทีเดียว <laughs> นี่ก็แบ่งครึ่งหัวม้านะครับนี่
จะทำแบบสองด้าน
นะครับ อ๋อแบบ
สองด้าน ด้านหนึ่ง
<coughs>
ครึ่งแบ่งครึ่ง
ครับแล้วหูมันล่ะครับ
หูมันก็เกเรนะ
<laughs> อะไรคือกิเดพ่อสับซูอีกแล้วนี่
นะ
<laughs> ตั้งไว้ตรงนู้นใช่ไหม
หล่อไปเลย
แต่เห็นฝรั่งเขาทำเขาตัดหูนะพ่อเราไม่ตัดใช่ไหมเราบืนเกลียว <laughs> นะครับ
ทำเป็นเกดีย์
<laughs> แล้วก็ไม่ตัดนะครับถ้าตัดแล้วก็ไม่รู้จะประกอบยังไงนะครับ <laughs> ก็เลยทำตั้งไว้อย่างนั้นแหละนะครับก็ระมัดระวังเอานะครับ
หล่อด้วยยางพารา CR
แห้งตัว เร็วหนืดใช่ไหมพ่อเหมาะกับการหล่อแบบนะครับ ถ้ายางพาราธรรมดาก็ซื้อได้ร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับนะก็มีไหมนี่นี่ไง
Okay.
นี่ร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ นี่ น้ำยางพาราหล่อแบบนะครับTOT
Okay.
ใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> โตโต้ใช่ไหมพ่อ
Yes to all.
ชื่อยี่ห้อโตโต้ขายตรงๆนะไม่มีผู้สนับสนุนแต่ก็ขายตรงๆนะ นี่พ่อจะทำอะไรครับนี่รองพื้น
ตัดกระดาษลอง
<laughs>
ให้ได้ตาม แบบที่ขีดไว้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ของหัวม้า
ครับผม ฮะ โครงในของมันนี่ พ่อใช้
โฟม
โฟมใช้โฟมแล้วก็เอาอะไรเชื่อมเอากาวธรรมดากาวลาเทคเราธรรมดาใช่ไหมพ่อประมาณนี้นะครับแล้วก็เข็มหมุดใช่ไหมเข็มหมุด
แมน
Yes.
ยึดให้มันติดกันนะครับ เพื่อความ ติดกัน นั่นแหละติดกัน พูดซ้ำทำไมไม่รู้นะครับ <laughs> ก็นี่แหละครับโครงในของมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับโฟมกาวลาเท็กซ์แล้วก็เข็มหมุดนะครับทำให้มันเป็นรูปทรงของม้าได้รูปทรงของม้านิดนึงก็เอา ดินน้ำมันปั้นเลยครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้หูมันไม่มีอะไรนะครับนี่เป็นน้ำมันดินน้ำมันล้วนๆนะครับตัวนี้นะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ7 วันอันตรายไม่ใช่แล้ว พูดไปนะ นี่ก็คือพ่อกำลัง ปักเข็มหมุดให้กระดาษอยู่ตัว นะครับเราทำแบบไม่เป็นทางการครับ ทำแบบใจคิดคิดอะไรออกก็ทำนะครับ ก็อย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าไม่มีครูสอนก็ต้องหาวิธีเอานะครับ นี่ก็ผมก็ยังไม่รู้ว่าพ่อคิดอะไรอยู่นะครับ <laughs> ดูไปเรื่อยๆนะครับ
Okay.
ก็ นะครับ ผมว่าที่ทำเป็นยางพาราก็คืองบเราน้อยใช่ไหมพ่อ <laughs> แต่มืออาชีพเขาทำนี่เขาเอาซิลิโคนนะครับซิลิโคนนะครับยางซิลิโคนใช่ไหมพ่อรุ่นดีที่สุดนะครับแต่ก็แพงที่สุดนะครับถ้าปั้นหัวม้าถ้าเอายางซิลิโคนนี่ 50,000 up นะครับหัวม้าตัวนี้นะครับแต่ก็เอายางพาราเรานี่แหละครับงบถูก แล้วก็หาซื้อในประเทศไทยได้นะครับ แต่ถ้ายางซิลิโคนนี่ไม่รู้ว่าจะสั่งมาที่ไหนนะครับก็ต้องหากันตาเบอะตาบานเลยนะครับกว่าจะหาได้นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วถ้าทำได้ขีดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหไม่เห็น <laughs> นะครับเดี๋ยวแป๊บเดียว ก็ถ้าทำเป็นขีดเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาดินน้ำมันลองขีดเส้นใช่ไหมพ่อประมาณนี้
อืม
เดี๋ยวผมก็จะถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะดินน้ำมันจะลองยังไงนะครับเพราะว่าเป็นวิธีการผ่าครึ่งของม้านะครับนี้ยางพารางบน้อยนะครับ ทำเล่นๆไปหัวไปนะครับก็จะทำวันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ งบน้อยนะครับ ก็ธรรมดาครับถ้ามีเงินมีธุรกิจแบบ คนมาสั่งเยอะแยะนี่จัดซิลิโคนไปเลยนะครับเพราะว่าซิลิโคนมันทนทานกว่ายางเยอะมากนะครับเราจะหล่อแบบยังไงก็ได้ทนแดดทนฝนนะครับซิลิโคนนะครับอ่ะเดี๋ยวนี่ครับ อ่ะอะไรนี่ เยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวอ่ะนี่คือต้นแบบนะครับแม่แบบพ่อแบบลูกแบบนะครับ นี่ก็คือเป็นยางนะครับยางธรรมดาครับไม่ใช่ยางCR นะครับเป็นยางหล่อแบบธรรมดาที่ซื้ออยู่ร้านเครื่องเขียนนะครับแบบสภาพนี้ดูไม่ได้เลยนะครับนี่ <laughs> แบบเละหมดเลยนะครับแบบโคตรเละเพราะว่าพ่อเอาไปตากแดดนะครับมันก็เลยเปื่อยต้มเปื่อยเลยนะครับ นี่คือต้นแบบนะครับอ่ะไปดูที่หล่อเสร็จนะครับไปดูที่ทำเสร็จนะครับมี2อันนะครับก็ตัวหนึ่งก็สวยงามสีทองอร่ามนะครับก็นี่แหละนะครับตัวหนึ่งก็ อะไรนี่ปูนนะครับ ทาด้วยสีดำแล้วก็สีเขียวนะครับขัดให้มันเป็น เหมือนอะไรเขาเรียกว่าขี้ของทองแดงนะครับเป็นสีเขียว เขียวๆนะครับ วัสดุนี้ทำมาจากอะไรก็ ปูนแล้วก็โฟมนี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนๆนะครับต้องทำให้มันเป็นผงซะก่อนนะครับให้มันเป็นขุยๆให้มันเป็นเม็ดนะครับก็มาผสมด้วยกันนะครับส่วนผสมก็ส่วนอัตราส่วนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มันเยอะแค่ไหนน้อยแค่ไหนนะครับ ปูนกับโฟมนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ ไหมไม่ใช่ดูรวมๆแล้วก็สวยนะครับ การตา2คนนะครับนี่ก็ทำหลายปีแล้วแหละครับตัวนี้เอาอะไรทำเนาะเอากระดาษนะครับเอากระดาษทำก็สวยงามอยู่พอสมควรนะครับ